จะทำกำไรให้ได้จริงเนี่ยนะครับจากการทำการตลาดดิจิตอลเนี่ยหรือการยิง ad โฆษณาใน Platform ต่างๆเนี่ยนะที่อาจารย์พูดอยู่เสมอเนี่ยก็คือการทำ funnel นะการทำการตลาดที่เป็น multi-platform นะลูกค้าไม่อยู่ที่เดียวถูกไหมลูกค้าแบบอยู่หลายที่ funnel ก็คือการทำโฆษณาต่อเนื่องใช่ไหมให้ลูกค้าเนี่ยนะเห็น ad ต่อเนื่องหลายตัวเนี่ยได้เห็นคอนเทนต์ของเราต่อเนื่องหลายตัวเนี่ยนะคอนเทนต์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยนะเราก็ถูกโน้มน้าวใช่ไหมจนเขาแบบเกิดความอยากได้มากๆใช่ไหมเชื่อใจมั่นใจแล้วตัดสินใจซื้อเนี่ยนะครับ นะซึ่ง funnel มันจะสมบูรณ์เนี่ยมันต้องทำโฆษณาหลาย Platform อะนะ นะเพราะว่าลูกค้าไม่ได้อยู่แค่ที่เดียวนะลูกค้าบางคนก็อยู่ใน Facebook นะบางช่วงเวลาบางช่วงเวลาอาจจะไปเล่น TikTok บางทีก็ไปเล่น ไอ จี อย่างเงี้ยนะหรือบางทีก็อาจจะไปดู YouTube อย่างเงี้ยดูวิดีโอใน YouTube เนี่ยบางทีก็ไปค้น Google อย่างเงี้ยนะหาข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับ นะเพราะฉะนั้นมันจำเป็นนะครับนะการที่เราจะทำให้เกิดกำไรได้สูงจริงเนี่ยนะทำให้งบโฆษณาเรามันมีประสิทธิภาพได้สูงสุดเนี่ยนะมันจำเป็นที่จะต้องทำการตลาดนะหรือยิง ad ในทุก Platform เข้ามาร่วมกันนะเพราะถ้าเราไปใส่งบนะซื้อ ad โฆษณาเนี่ยแค่ Platform เดียวเนี่ยปัญหาก็คือนะ Platform โฆษณาต่างๆเนี่ยเวลาที่เรายิง ad โฆษณาเนี่ยนะมันเป็นการเสนอราคาแข่งกันเวลาที่เราใส่งบเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะนะสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไอ้ Platform นั้นๆเนี่ยหรือยกตัวอย่างอย่างสมมุติเราเรายิง ad เฉพาะใน Facebook อย่างเดียวเนี่ยเราเพิ่มงบเข้าไปเยอะๆเนี่ยการที่เราเพิ่มงบเยอะเนี่ยค่า ad เรามันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะเพราะ Facebook มันก็จะประมูลนะเพื่อแสดงโฆษณาเราเนี่ยด้วยราคาที่แพงขึ้นนะนะเพราะนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเวลาที่เราใช้งบเยอะเนี่ยนะครับมันทำให้ค่า ad มันแพงขึ้นนะโดยอัตโนมัติเลย นะครับวิธีหนึ่งที่จะทำให้ค่า ad ถูกลงคือต้องมีการกระจายงบในหลาย Platform นะงบบางส่วนก็ไปใช้กับ Facebook งบบางส่วนไปใช้กับ TikTok Ad งบบางส่วนไปใช้กับ YouTube Ad งบบางส่วนไปใช้กับ Google Ad อย่างเงี้ยนะนะครับ นะวิธีนี้จะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงสุด นะมันจะทำให้เราไม่ได้แบบนะทุ่มงบไปที่ Platform เดียวแล้วทำให้ค่า ad มันแพงขึ้นใช่ไหมจากการที่พอเราใส่งบเยอะๆแล้วมันก็จะเสนอราคาระบบมันก็จะเสนอราคาให้แพงขึ้นนะครับ นะแล้วก็เหมือนที่บอกว่าจะโน้มน้าวให้ลูกค้าซื้อเนี่ยมันต้องทำเป็น funnel ถูกไหมก็คือโฆษณาหรือคอนเทนต์ต่อเนื่องหลายตัว ไอ้การที่เราทำการตลาดในหลาย Platform ในยิง ad ในหลาย Platform ไปพร้อมกันเนี่ยมันก็จะทำให้ funnel มันสมบูรณ์นะเพราะว่าลูกค้าบางทีตอนเช้าเขาเล่นเฟซตอนกลางคืนเขาเปิดดู YouTube อย่างเงี้ยเขาก็จะไปเห็น ad ต่อเนื่องกันเห็นไหมใน Facebook นะใน YouTube นะบางทีเขาสนใจมากแล้วเขาก็ไปค้นใน Google Search อีกทีนึงนะเพื่อไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะตัดสินใจซื้อถูกไหม บางช่วงเวลาว่างๆก็นะฮะไปไถ TikTok อย่างเงี้ยก็ไปเห็น ad เราเห็นเห็นข้อมูลเพิ่มเติมของสินค้าเราอีกอย่างเงี้ยนะครับ แต่เพราะนั้นมันสำคัญมากนะ ในการทำไอ้ multi-platform เนี่ยนะครับก็คือยิง ad ในหลาย Platform คู่กันเนี่ยนะ ก็คือการยิง ad ในหลาย Platform เนี่ยมาส่งเสริมกันแล้วกันเนี่ยนะเพื่อทำให้ตัว funnel เนี่ยนะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสเห็นคอนเทนต์เราหลากหลายครบถ้วนได้รับรู้ข้อมูลทุกอย่างใช่ไหมจนแบบเกิดความมั่นใจเชื่อใจ อยากได้สินค้าเรามากๆ เห็นความจำเป็นที่ต้องใช้สินค้าเราจนตัดสินใจซื้อ นะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไม่ได้มีคอนเทนต์แค่ตัวเดียวนะไม่ได้มี ad แค่ตัวเดียว นะครับอาจารย์ก็ย้ำอยู่เสมอนะว่าการทำการตลาดเนี่ยนะดิจิตอลเนี่ยนะครับหรือการยิง ad โฆษณาเนี่ยหัวใจสำคัญมากๆอีกอันหนึ่งก็คือ content marketing การทำคอนเทนต์ที่จะโน้มน้าวให้ลูกค้าเนี่ยเห็นแล้วหยุดดูคอนเทนต์เราจะต้องมีตัว hook คอนเทนต์หรือก็คือ ad นั่นแหละนะครับต้องมีตัว hook ตัวที่ดักลูกค้าให้ลูกค้าเขาไม่เลื่อนผ่านนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ad ตัวใหม่นะที่อาจารย์แบบเพิ่งทำขึ้นมา พอดีอาจารย์มีบริษัทเนี่ยนะรีโนวิกเนี่ยที่ทำอสังหามือสองเนี่ยนะครับซื้อพวกคอนโดเก่าๆแล้วก็มามา renovate ขายนะนะอันนี้ก็เป็นห้องห้องล่าสุดนะที่เพิ่งแต่งเสร็จนะเพิ่งแต่งเสร็จไปแค่อาทิตย์ที่แล้วเองนะครับนะแต่ก็ยังมีห้องอื่นที่กำลังช่างยังทำอยู่นะยังไม่เสร็จนะครับใครสนใจจะซื้อได้นะมันจะอยู่ห่างจาก บี ที เอส สะพานควายประมาณสักกิโลกว่าๆนะครับอยู่ตรงเส้นที่เป็นไอ้สุทธิสารนะนะตรงแถวซอยอินธรรมระนะครับ นะ เห็นไหมตัว ad ของอาจารย์เนี่ยนะอันนี้อาจารย์ทำ ad ที่เป็นวิดีโอ เนี่ย ad ตัวนี้ก็เป็นเป็นเป็นโพสต์ใน Facebook ก็แหละแล้วอัตราส่วนที่อาจารย์ทำอันนี้ก็เป็นสี่ต่อห้านะนะครับตัววิดีโอเนี่ยจริงๆอาจารย์ถ่ายมาเนี่ยมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมนะครับนะแต่อาจารย์ก็จะมีการใช้ Premiere Pro เนี่ยใช้ใช้ Photoshop นะทำรูปกราฟิกแล้วก็เอา Premiere Pro มาตัดต่อวิดีโอนะนะครับเพื่อทำให้อัตราส่วนของวิดีโอเนี่ยมันสูงขึ้นนะลูกค้าเวลาถ่ายเฟซอยู่เห็น ad ของอาจารย์ถูกไหม เฮ้ยมีการใช้สีที่โดดเด่นนะสีบางทีก็ช่วยนะนะสีเหลืองสีส้มใช่ไหมเนี่ยมีคำพาดหัวข้อความพาดหัวเนี่ยคอนโดมือสองใช่ไหมใกล้ บี ที เอส สะพานควายนะเริ่มด้วย หนึ่งจุดสามเก้า ล้านเลย นะถูกมากใช่ไหม หนึ่งจุดสามเก้า ล้านเนี่ยนะแต่งใหม่ทั้งหมดเนี่ยพร้อมอยู่เฟอร์ครบสามสิบตารางเมตรเนี่ยนะนะแล้วอาจารย์ก็แบบนะสร้าง sense urgency หน่อย fear of missing out FOMO เนี่ยนะก็คือบอกว่ามีห้องเดียวเท่านั้นนะจริงๆมันยังมีนะห้องห้องที่กำลังแต่งเพิ่มอยู่นะก็มีอีกนะครับแต่อันนี้ก็เลยเขียนไว้อะลูกค้าจะได้เห็นว่าเฮ้ยล้านสามเก้าหมื่นเนี่ยมันมีห้องเดียวนะต้องรีบแบบทักแชทมารีบติดต่อเข้ามาสอบถามถูกกว่านี้หาไม่ได้อีกแล้วนะวิดีโอนี้ก็ถ่ายจากห้องจริงๆที่ขายนะครับถ้ากดเล่นวิดีโอเนี่ย นะวิดีโออาจารย์ก็ไปถ่ายเองนะ นะครับอันนี้ใช้สไลเดอร์ในการถ่าย มีรางเลื่อน มี sound นิดหน่อย มีมี music background นะ มีช็อตที่เป็นช็อตมุมกว้างใช่ไหม ใช้เลนส์กว้างช็อตที่เป็นแบบมุมแคบใช้เลนส์ที่เป็น tele เนี่ย sound ก็ เอาให้มันดูแล้วมันดูแบบ กระตุ้นอารมณ์ให้ดูแล้วมันน่าอยู่เนี่ยน่าซื้อเนี่ยนะครับ อันนี้ถ่ายมาทั้งหมดประมาณสิบห้าช็อตนะเราก็มา ใช้ Premiere Pro เนี่ยตัดหน่อย อันนี้ถ่ายด้วย Blackmagic นะ ซิก เค Pro นะครับ อันนี้อาจารย์ test หลายแบบนะมีหน้ากากนะที่เป็นกราฟิกแบบสีส้มให้มันดูเด่นกับหน้ากากแบบที่เป็นสีดูแพงๆหน่อยนะครับเนี่ยเป็นแบบสีออกเข้มๆใช่ไหมดูแพงๆหน่อยนะครับสีน้ำเงินเข้มสีทองอะไรเงี้ยนะนะครับแต่ตัวที่ work กว่าคือตัวนี้ตัวนี้มันเด่นกว่า นะครับข้างล่างก็มีเขียนว่าห่าง บี ที เอส สะพานควาย หนึ่งจุดสาม กิโล เดิน สิบถึงสิบห้า นาทีถึงเลยนะหรือนั่งวินก็ยี่สิบบาท นะแล้วก็เน้นลูกค้าซื้ออยู่จริงนะไม่รับนายหน้าไม่รับนายทุน นะครับ จริงก็ใช้เวลาถ่าย นานอยู่เหมือนกันนะพอดี ก็ไม่ เราไม่ได้คล่องขนาดนั้นนะนะบางทีเวลาไปถ่ายก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ ถ่ายมาประมาณสิบถ้าจำไม่ผิดสักสิบห้าช็อตนะใช้พวก slider กล้องก็ Blackmagic ซิก เค Pro เนี่ยนะเออ มันจะเก็บรายละเอียดได้ส่วนสว่างส่วนมืดได้ดีกว่า ตัวเลนส์ที่ใช้ก็เลนส์ wide มีเลนส์ wide กับเลนส์ tele นะนะครับตอนถ่ายช็อตกว้างกับถ่ายช็อตแบบ ซูมเข้าไปแบบบางจุดอะไรเงี้ยนะครับก็เหมือนที่เห็นนะเนาะ อาจารย์ก็ซื้อแบบพ็อปไปวางนิดหน่อยนะ ห้องนี้ก็ไม่ได้ทำง่ายนะครับเฟอร์นิเจอร์ใช้สำเร็จ พ็อปไปวางนิดหน่อยให้มันแบบดูมีอะไรนะเวลาถ่าย จุดสำคัญก็ตัว ตัววิดีโอเนี่ยมันสำคัญแล้วแหละเป็นตัวแสดงถึงคุณสมบัติของสินค้าเราใช่ไหมแต่เนี้ยสินค้ามันเป็น มันมีอารมณ์เข้ามาร่วมด้วยด้วยนะขายพวกอสังหาเนี่ยลูกค้าแบบอยากซื้อเพราะมันน่าอยู่แต่งแล้วมันดูน่าอยู่เนี่ยนะนอกจากทำเลดีนอกจาก ราคาที่มันแบบถูกมากๆอย่างเงี้ยนะนะครับ อันนี้ก็วิดีโอเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าใส่ ใส่กราฟิกคนแบบนะ เลือกช็อตมาแล้วเวลาเปลี่ยนแต่ละช็อตก็เปลี่ยนจังหวะที่ sound มีมีจังหวะเปลี่ยนนะครับให้มันดูแบบน่าน่า ฟังฟังเสียงไปแล้วใช่ไหมฟัง music background ไปแล้วแล้วก็ได้ดูช็อตต่างๆมุมต่างๆของห้องไปพร้อมกันเลยนะกระตุ้นให้แบบรู้สึกแบบอยากได้ไงอยากแบบซื้ออยู่อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตอนที่อาจารย์ถ่ายพอดี มีถ่ายมานิดหน่อย อันนี้ตัวตัวรางเลื่อนอันใหม่ นะตัว slider นะ slider ก็สำคัญมากนะ นะถ่ายพวกไอ้ real estate เนี่ยนะถ่ายพวกอสังหาคอนโดบ้านโรงแรมอะไรเงี้ยนะครับมันต้อง ช็อตมันจะดูแพงขึ้นนะนะเออถ้ามันแบบ smooth นะเออจะให้มัน smooth เนี่ยมันต้องใช้ไอ้อย่างเงี้ย เนี่ยใช้ไอ้ไปไปไอ้ slider พวกอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้พอดีอาจารย์ให้สไลด์มันแบบเป็นแนวตั้งนะเพื่อจะได้ถ่ายช็อตไอ้ที่มันเคลื่อนจากล่างขึ้นบนนะครับ นะ อันนี้หัวกล้องสำหรับถ่าย real estate โดยเฉพาะเลยนะไอ้หัวอย่างเงี้ยสำคัญมากเลยนะถ้าเราถ่ายพวกโรงแรมถ่ายพวกอสังหาเนี่ยต้องมีหัวกล้องแบบอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ได้ใช้หัวบอลธรรมดานะ ไอ้หัวตัวเนี้ยมันจะมีตัวหมุน นะเพราะว่าการถ่ายถ่าย real estate ถ่ายคอนโดถ่ายโรงแรมอย่างเงี้ยให้มันน่าอยู่ขายนะครับดูแพงเนี่ยนะมันต้องสมมาตรนะต้องได้ระดับใช่ไหมเหมือนในวิดีโอของอาจารย์เนี่ย มันจะได้ระดับอะตอนถ่ายอะซึ่งปกติจะถ่ายให้มันได้ระดับแบบอย่างเงี้ย นะถ้าหัวบอลธรรมดาเนี่ยมันปรับระดับยากนะแต่ถ้าใช้ไอ้หัวที่เป็นแบบ เหมือนที่อาจารย์ใช้เนี่ยนะเป็นหัวสำหรับถ่ายไอ้อสังหาโดยเฉพาะเนี่ย นะมันก็จะแบบทำงานได้ง่ายขึ้น เห็นไหมเวลาถ่ายอะเนาะ อันนี้มี slider ใช่ไหมปรับแนวตั้งเพื่อถ่ายช็อตให้มันเลื่อนจากล่างขึ้นบนนี่ตัวห้องอะเนาะห้องนี้ก็จริงๆทำง่ายๆนะครับ wall เดิมมันหมดก็เลยใช้ wall ตัวใหม่ นะเฟอร์นิเจอร์ก็ จริงเซตนี้สำเร็จรูปก็ไม่ได้แพงอะไร เนี่ย จะมีไอ อันนี้พอดีตอนถ่ายเอออีกอันหนึ่งก็คือถ่ายเสร็จเนี่ยมันต้องมีใช้พวก ไอ้นี่ในการปรับ เดี๋ยวอาจารย์บอกฮะ post production เนี่ยนะสำคัญที่อาจารย์ทำจริงๆซอฟต์แวร์ที่อาจารย์ใช้มันจะมีอยู่สามตัวหลักๆนะครับ อันนี้ดูช็อตที่แบบถ่ายตรงหัวเตียงนะยกขากล้องให้สูงหน่อย อันนี้เปลี่ยนมาใช้เลนส์ tele แล้ว เห็นไหมไอตัวไอตัวหัวบอลเนี่ย เนี่ยหัวเนี้ยสำคัญเลยไม่มีหัวนี้นี่แย่เลยนะ นะครับถ่ายยังไงมันก็บางทีมันก็ไม่พอดีอะเวลาปรับมุมปรับอะไรอย่างเงี้ยนะตัวนี้มันจะมีแบบหมุน เห็นไหมหมุนได้แบบ เนี่ยมีสามหัวให้เราหมุนได้นะ เนี่ยสำคัญ อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้จะพูดเรื่องไอ้นี่ เมื่อกี้จะพูดเรื่อง ไอ้ตัว post production ถูกไหมซอฟต์แวร์ที่อาจารย์ใช้หลักๆมันก็จะมี เวลาถ่ายพวกงานอสังหานะ ถ่ายเสร็จเนี่ยไอ้ Blackmagic ซิก เค Pro เนี่ยมันจะได้เป็น raw file มา เนี่ย เนี่ยมันมันพิเศษที่อาจารย์ ใช้ไอ้กล้องตัวนี้นะก็เพราะว่ามันถ่ายวิดีโอออกมาเราได้เป็น raw file นะซึ่งมัน ปกติมันไม่ค่อยได้ raw file นะหายากนะครับนะกล้อง แบรนด์ต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมีพวกกล้องที่เป็นพวก cinematic อะกล้องถ่ายหนังเนี่ยพวก Blackmagic นี่คือถูกสุดแล้วนะ นะครับมีพวก RED มีพวกอะไรเงี้ยที่มันจะถ่ายได้เป็น raw file มาพอถ่ายเป็น raw file มาปุ๊บเนี่ยเรามาเกรดสีมาปรับสีใน DaVinci Resolve นะอันนี้ก็สำคัญนะตัว DaVinci Resolve เนี่ยใช้ไม่ยากหรอกจริงๆแล้วนะครับ นะเวลาเราเห็นภาพสวยๆเหมือนเราดูหนังฮอลลีวูดอย่างเงี้ยหนังใน Netflix ที่เป็นแบบทุนสร้างแบบแพงๆหน่อยนะเออเวลาเขาเกรดสีเกรดอะไรเขาก็ใช้ DaVinci Resolve ในการทำ นะ เรียนรู้ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้เวลามากอะไรนะ มันมี ไอ้ YouTube Channel หลายช่องเลยที่เขาสอนเกี่ยวกับการใช้ DaVinci Resolve เนี่ยนะ นะในการเกรดสี นะแต่งสีอ่ะนะครับนะเพราะเวลาเราถ่าย raw file มาเนี่ยเราต้องมาแต่งสีมันก่อนนะ นะครับเพราะสีมันจะซีดๆหน่อยอ่ะเราถ่ายเป็น raw นะครับ นะซึ่งสีซีดนี่คือดีนะ สีซีดคือมันเก็บรายละเอียดได้หมดไงส่วนสว่างส่วนมืดอย่างเงี้ยเก็บได้ครบนะครับ พอมา มาใช้ DaVinci Resolve ในการ เกรดสีนะแต่งสีเสร็จ นะอาจารย์ก็จะไปใช้ Premiere Pro ในการตัด นะ ใส่ใส่พวก music background ให้ไหมตัดช็อตต่างๆเอามาต่อกันอย่างเงี้ยนะ นะครับก็ได้เป็นวิดีโอเมื่อกี้นะครับ เราก็จะมีใช้ Photoshop ในการทำกราฟิกข้างบนข้างล่างนะแต่กราฟิก Photoshop ก็ไม่ได้ทำเองนะให้ให้น้องที่ออฟฟิศทำให้ นะครับแต่ว่าไอ้ตัดนี่ทำเองถ่ายนี่ทำเองเกรดสีนี่ทำเอง นะครับ วิดีโอมันก็ลูกค้าเห็นปุ๊บสนใจมีตัว hook เห็นไหม ไม่เลื่อนผ่านหยุดดู เนี่ยหยุดดูเสร็จปุ๊บดูในวิดีโอก็รู้สึกถึงความสุขเห็นไหม จินตนาการในหัว ถึงอนาคตที่ถ้าได้มาซื้ออยู่อย่างเงี้ยนะเออ มันก็ต้องอย่างเงี้ยขายสินค้าในกลุ่มพวกนี้มันคือกลุ่มสร้างความสุข นะตัวคอนเทนต์เราจะต้องสื่อ นะถึงความสุขใช่ไหมที่ลูกค้าเขาแค่ดูวิดีโอเนี่ยอาจารย์เคยพูดเขาเรียก pre-purchase experience ถูกไหม pre-purchase experience นี่คือการสร้างประสบการณ์ก่อนการซื้อ ลูกค้าเนี่ยสามารถมีความสุข กับสินค้าเราได้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะซื้อสินค้าเราไปใช้เลย นะก็คือแค่ได้ดูตัวคอนเทนต์น่ะ นะรายละเอียดสินค้าเราเขาก็รู้สึกถึงความสุขของสินค้าเราแล้วเนี่ย นะซึ่งสำคัญมากเลยนะถ้าเราขายสินค้าในกลุ่ม พวกอย่างเงี้ยนะครับจริงๆพวกพวกนี้ก็พวกกลุ่มแฟชั่นเครื่องประดับเนี่ยนะของกินที่เที่ยวโรงแรมอะไรเงี้ยนะนะรถอย่างเงี้ยพวกนี้มันต้องทำคอนเทนต์ประมาณอย่างเงี้ย นะครับ ของพวกนี้คือมันโชว์จากตัวภาพหรือวิดีโอไงสินค้าทำให้เกิดความอยากได้ไงเห็นถึงความสุขนะเห็นถึงประสบการณ์ในอนาคตได้ไหม เนี่ยที่ว่าจะได้ใช้สินค้าของเราอย่างเงี้ยนะ ทีนี้พอพอลูกค้าเขาเห็นไหมเห็น ad ตัวนี้ เห็นปุ๊บเนี่ยเขาเกิดความสนใจแล้วเกิดความอยากได้เนี่ย ad ตัวนี้อาจารย์ก็ไปทำโฆษณาเนี่ยทุก Platform นะ เนี่ยทำทั้ง Google Search ลูกค้าค้น Google อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเจอ ad ของอาจารย์เนี่ย keyword ที่เป็นพวกคอนโดทำเลที่อาจารย์ขายนะนะครับ นอกจาก Google Search เนี่ยก็จะมี Facebook Ad ไอ จี Ad นะ TikTok Ad YouTube Ad อย่างเงี้ยนะเออ นะแต่ว่าในตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ยในใน TikTok ใน Facebook ใน YouTube Ad เนี่ยนะ มันจะเป็นการทำ ad แบบ remarketing นะเป็นการทำ funnel นะอาจารย์ใช้ Google Search เป็นตัวนำก่อนคนค้นเห็นไหม keyword คำค้นที่เป็นคอนโดในทำเลที่อาจารย์ขายค้นเสร็จปุ๊บเห็นไหมเข้ามาที่หน้าเว็บเห็นไหมเข้ามาหน้าเว็บเสร็จพอปิดหน้าเว็บไปบางทียังไม่ได้ติดต่อเข้ามาสอบถามเห็นไหมยังไม่ได้ทัก add ไลน์เข้ามาพอไปเปิด Facebook ไปเปิด ไอ จี ไปดูวิดีโอใน YouTube หรือไปดูวิดีโอใน TikTok เนี่ยนะก็จะเห็น ad ตัวเนี้ยที่เป็นวิดีโอตัวเนี้ย เออ อันนี้ก็เป็น funnel ที่อาจารย์ใช้อยู่เสมอนะ funnel เวลาขายของแพงอ่ะเนี่ยจะใช้ Google Search เป็นตัวนำเนี่ยเราค่อยปิดด้วย Remarketing ใช่ไหมเออ Remarketing หรือ Retargeting อะนะใน Platform อื่นทั้งหมดเลยตัวหลักอะ Facebook YouTube ไอ จี เนี่ยนะนะครับ TikTok เนี่ยนะนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรตั้ง ad จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ยากใช้เวลาตั้งก็แป๊บเดียวนะเพราะอาจารย์ทำคอนเทนต์ตัวเดียวกันแหละนะครับ นะแต่มันก็มี funnel อีกแบบหนึ่งนะที่เป็น funnel ย้อนกลับกันนะก็คือ เอาโซเชียลมีเดียเป็นตัวนำนะยิง ad ใน Facebook ให้ลูกค้าเห็น ad ใน Facebook เห็นวิดีโอตัวนี้ปุ๊บแล้วสนใจถูกไหม เออสนใจดูดูวิดีโอตัวนี้นานหรือคลิกเข้ามาที่ตัวหน้า landing page หรือ sale page ของอาจารย์ นะพอปิดไปปุ๊บก็จะไปเห็น ad ต่อนะใน YouTube ใน TikTok อะไรเงี้ยนะแบบนั้นก็ได้นะครับ นะเวลาเราทำ funnel คือเราคิดถึง journey ของลูกค้าว่าขั้นตอนของลูกค้าเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะมันจะมีแบบไหนบ้างใช่ไหมที่เขาจะตัดสินใจซื้อของเรา เนี่ย funnel funnel หลักหรือ journey หลักที่อาจารย์ใช้ก็คือคนมีความต้องการสูงจะซื้อคอนโดในทำเลนี้ก็ไปค้น Google ก่อนเห็นไหมค้นเสร็จปุ๊บเข้ามาดูข้อมูลเสร็จบางทีเห็นเข้ามาดูข้อมูลครั้งแรกเนี่ยยังไม่ซื้อถูกไหมพอปิดหน้าเว็บไปก็จะไปเห็น ad ต่อในใน Facebook ใน ไอ จี ใน YouTube ใน TikTok เนี่ยตามไป นะครับเพื่อโน้มน้าวให้ซื้อ นะหรืออีก funnel หนึ่งอีก journey หนึ่งก็คือลูกค้าไถ feed ใน Facebook อยู่เล่นเฟซอยู่สนุกสนุกเห็นวิดีโอคอนโดของอาจารย์เห็นไหมเห็นเสร็จปุ๊บกดดูกดดูก็นะครับแล้วดูนานดูวิดีโอนานหรือว่าคลิกเปิดเว็บอาจารย์ด้วยนะพอปิด ad ตัวนี้ไปเดี๋ยวก็จะมาเห็น ad ต่อตัวที่สองตัวที่สามตามไปนะไม่ว่าจะตามไปใน Facebook ไม่ว่าจะตามไปใน TikTok ใน YouTube อย่างเงี้ยนะนะครับหรือเวลาไปค้น Google Search เห็นไหมเพื่อไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปเห็นตัวใน ad ของอาจารย์ในผลการค้นหาของ Google อีกนะซึ่งปกติอย่างห้องหนึ่งเนี่ยอาจารย์ใช้งบส่วนมากใช้งบประมาณสัก สองถึงสามหมื่นนะก็ปิดขายได้ละในการแบบทำ ad โฆษณานะทั้งใน Google Search นะทั้งในในโซเชียลมีเดียทั้งหมดอะนะครับนะส่วนมากก็ประมาณสักเดือนนึงอะนะครับอาจารย์ใช้งบไม่ได้เยอะเลยนะนะรู้สึกส่วนมากอาจารย์จะจัดงบประมาณอย่างเงี้ยไอ้ห้องห้องนี้ซื้อมาก็ประมาณสัก เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับนะห้องเก่าอะนะแล้วก็ renovate ไปสัก สองแสน ให้ สองแสนห้าหมื่น เลยนะก็ตีซะล้านหนึ่งเห็นไหมอันนี้คือต้นทุนนะเออ แล้วก็รวมค่าแรงรวมทุกอย่างหมดแล้วนะในค่าโอนค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นยิง ad อีกประมาณมีงบให้ยิง ad จริงๆอาจารย์ให้งบยิง ad แสนหนึ่งเลย เนี่ยห้องนึงเนี่ยอาจารย์ให้งบยิง ad แสนหนึ่งเลย นะครับแต่ปกติมันใช้ไม่ถึงแสนหรอกเนี่ยใช้ประมาณสักสามหมื่นนะครับ ส่วนมากใช้ประมาณ สามหมื่น เนี่ยมันก็ขายได้แล้วนะครับ เนี่ยงบยิง ad ก็ตีตีตีสักห้าหมื่นก็ได้อะเห็นไหมเพราะนั้นมีต้นทุนสินค้าเห็นไหมซื้อมา เจ็ดแสนห้าหมื่น renovate ไป สองแสนห้าหมื่น ล้านหนึ่งมีค่า ad ให้อีก ห้าหมื่น เนี่ยก็ล้านห้าหมื่นเห็นไหมที่เหลือก็กำไรเนี่ยขายล้านสามเก้าหมื่นบางทีก็ลดให้ลูกค้านะบางทีลูกค้าซื้อเงินสดก็มีลดให้บ้างแต่ถ้ากู้ก็จะไม่ได้ลดอะไร เนี่ยก็เหลือกำไรก็ประมาณสัก สามแสนอย่างเงี้ยนะครับ สามแสนห้าหมื่น อะไรเงี้ยนะ ก็เป็นธุรกิจที่ดีที่อาจารย์ก็ทำอยู่ตลอดนะแต่ว่ามันแล้วแต่จังหวะนะว่ามันซื้อห้องมาได้ถูกหรือเปล่านะถ้าซื้อห้องได้ถูกอาจารย์ก็ซื้อเก็บซื้อเก็บอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าห้องมันไม่มีถูกก็ ก็หยุดยังไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวนี้คนมันทำกันเยอะนะครับ นะที่เป็นไอ้ไอ้ธุรกิจแบบอย่างเงี้ย นะครับนะเพราะฉะนั้นหลักหลักที่อาจารย์ใช้มีอะไรหลักที่อาจารย์ใช้ก็มีการ นะทำการตลาดเห็นไหมยิง ad ใน Platform ทั้งหมดเลย นะครับใช้ funnel เห็นไหมในการโน้มน้าวให้ลูกค้าซื้อ funnel เทคนิค funnel คือทำโฆษณาต่อเนื่องกันนะ นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกก็คือ content marketing ถูกไหม content marketing ก็คือเราต้องคิดนะว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยตัวคอนเทนต์ที่ลูกค้าเห็นเราจะเกิดความอยากได้หยุดดูเนี่ยนะไม่เลื่อนผ่านเห็นไหมเห็น ad เราปุ๊บเราไม่เลื่อนผ่านหยุดดูดูเสร็จแล้วเกิดความอยากได้มากๆเนี่ยต้องทำยังไง นะซึ่งมันก็ทำยากอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ง่ายๆนะนะครับเห็นช็อตสั้นๆอย่างเงี้ยวิดีโอสั้นแค่แบบนะประมาณสักไม่ถึงนาทีมั้งเนี่ยที่อาจารย์ทำอ่ะนะครับถ่ายมาสิบห้าช็อตเนี่ยทำกราฟงกราฟิกเนี่ยนะ เออ คอนเทนต์แต่ละแต่ละสินค้ามันก็ไม่เหมือนกันนะเออ นะครับขายขายเสื้อผ้าก็เป็นอีกอาจจะเป็นอีกแนวนึงถูกไหมนะครับขายของใช้ก็เป็นอีกแนวนึงอะไรเงี้ยเนี่ย นะครับกลุ่มอสังหามันก็แนวนี้แหละนะ สร้างกระตุ้นอารมณ์ให้ลูกค้าดูแล้วรู้สึกแบบเกิดความอยากได้ใช่ไหมอยากซื้ออสังหาเราอยากมาเที่ยวโรงแรมเราอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันต้องสื่อถึงความสุขในอนาคตอะทำให้ลูกค้าเขาจินตนาการในหัวให้ได้เกิดเขาเรียก pre-purchase experience ประสบการณ์ก่อนการซื้อเนี่ยแค่ดู ad ad เราอะก็จินตนาการในหัวถึงความสุขในอนาคตที่ว่าถ้าได้ใช้สินค้าเราเนี่ยนะครับแต่ทั้งหมดที่อาจารย์พูดเนี่ยก็จะสอนอยู่ในหลักสูตรหกวันอยู่แล้วนะของอาจารย์เนี่ยมันจะรวมทั้งหมดอะนะไม่ใช่เรียนเพื่อแบบให้รู้อย่างเดียวแต่เรียนเพื่อ ทำไปแล้วเนี่ยมันต้องเอาไปใช้แล้วมันสามารถสร้างเป็นยอดขายทำกำไรได้จริงนะครับเนี่ย content marketing เนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญที่อาจารย์แทรกอยู่เสมอในเนื้อหาตลอดหกวันเนี่ยนะ นะการทำการตลาดผ่านทุก Platform เนี่ยนะครับเจาะลึกอะตั้งแต่ Google Search Google Search Ad เนี่ยเป็นตัวสำคัญอยู่แล้วโดยเฉพาะสำหรับคนที่ขายสินค้าที่มัน เนี่ยราคาสูงๆที่ลูกค้าเขาไปค้น Google หาข้อมูลเนี่ยใช้เวลาในการตัดสินใจเยอะๆเนี่ยอันนี้เป็นสุดยอดเครื่องมือการตลาดที่ใช้ในการได้ลูกค้าที่มีความตั้งตั้งใจซื้อสูงจริง นะครับนะ นะ Facebook นะครับ ไอ จี นะมันไปคู่กันอยู่แล้วนะ Facebook ไอ จี นะ นะครับแล้วก็อาจารย์มีการปรับเนื้อหาใหม่ก็คือตอนนี้จะมี TikTok นะเออไอไอ YouTube Ad ด้วยนะ YouTube มันก็รวมใน Google ไปอยู่แล้วนะนะครับ ไอสองตัวที่สำคัญตอนนี้ที่เราต้องใช้นะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับนอกจาก Google Search Ad นอกจาก Conversion ใน Facebook เนี่ยนะใน ไอ จี เนี่ยนะก็คือตัว Conversion ใน YouTube กับ Conversion ใน TikTok เนี่ยแหละเนี่ยประเภทแคมเปญ Conversion เนี่ยนะซึ่งการที่เราจะทำแคมเปญ Conversion เนี่ยมันต้องมีตัวเว็บไซต์ด้วยนะเออไอเนื้อหาหนึ่งที่สำคัญในที่เรียนกับอาจารย์เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการทำเว็บเนี่ยแหละ นะเราไม่ได้เรียนเพื่อเขียนโปรแกรมทำเว็บขึ้นมาเองนะอาจารย์จะมีระบบเว็บสำเร็จรูปที่อาจารย์พัฒนาขึ้นมาให้อยู่แล้ว นะครับมีระบบ sale page บางทีเราไม่ต้องทำเว็บเต็มรูปแบบก็ได้นะ sale page แบบพิเศษเนี่ยที่มันใช้งานง่ายๆ track event ให้อัตโนมัตินะครับนะวัด conversion ให้อัตโนมัติอย่างเงี้ยนะนะครับนะอันนี้มีให้ด้วยอันนี้ก็เป็นพิเศษอีกที่อาจารย์มีให้นะครับเอออีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากที่แบบ สำคัญสุดๆเลยนะที่อาจารย์แทรกอยู่เสมอในเนื้อหาที่อาจารย์สอนก็คือกลยุทธ์ในการใช้แชทในการปิดการขายนะไม่ว่าจะ ไลน์ Official Account ไม่ว่าจะ Facebook Messenger เนี่ยสำคัญมากๆนะครับเนี่ยเราขายสินค้าเนี่ยคนไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยเวลาเขาจะซื้อเนี่ยมันจะเป็นไอ้ conversational base นะครับเนี่ยก็คือลูกค้าเวลาตัดสินใจซื้อเนี่ยมันจะผ่านแชทอะเป็น chat base นะนะเพราะนั้นไอ้กลยุทธ์ในการปิดการขายในแชทเนี่ยสำคัญสุดๆเลย เนี่ยอาจารย์จะมีซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการปิดการขายในแชทที่อาจารย์พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะนะที่เราสามารถออกแบบสคริปต์ในการตอบแชทลูกค้าทักแชทมาไปใช้โปรแกรมของอาจารย์กดปุ่มเดียวเนี่ยมันจะส่งแชทให้อัตโนมัติ สามารถ broadcast ลูกค้าเวลาเขาทักมาแล้วเนี่ยในแชทเนี่ยนะไม่ว่าจะใน ไลน์ ใน Facebook เนี่ยบางทีเขาไม่ทักมาแล้วซื้อเลยทันทีเราต้องมีการ broadcast อยู่เป็นประจำนะ broadcast โปรโมชั่น broadcast ข้อมูลที่เป็น คุณค่าเห็นไหมวิดีโอคุณค่าข้อมูลเพิ่มเติมที่ทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจเชื่อใจยิ่งขึ้นแล้วตัดสินใจซื้อเนี่ยไอตัวซอฟต์แวร์ของอาจารย์เนี่ยก็จะใช้ในการ broadcast แบบฟรีเลยไม่ต้องเสียค่า ad จะ broadcast ใน Facebook เนี่ยเนี่ยเดือนนึงเป็นแสนข้อความก็ได้ broadcast ใน ไลน์ เป็นแสนข้อความก็ไม่ต้องเสียค่า ad นะปกติถ้า broadcast เป็นแสนข้อความนี่ต้องเสีย ad หลายหมื่นนะนะครับ แต่ตัวโปรแกรมของอาจารย์ที่อาจารย์พัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะก็ broadcast ฟรีเลย unlimited นะครับเพราะนั้นเรื่องสำคัญอีกในการปิดการขายให้ได้สูงเนี่ยนะจากการยิง ad โฆษณาการทำการตลาดดิจิตอลเนี่ยก็คือกลยุทธ์ในการแบบปิดการขายในแชทเนี่ยแหละกลยุทธ์ในการ broadcast อีกอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญที่อาจารย์ก็แทรกสอนอยู่เสมอ นะครับ เออแล้วก็พิเศษที่อาจารย์มีให้ตอนนี้อีกก็คือสิทธิ์ consult สำหรับนักเรียนที่ลงทะเบียนเราก็มีสินค้ามีธุรกิจจริงนะขายจริงเนี่ยนะปกติเนี่ยอาจารย์จะ consult ให้หลังเรียนจบเนี่ยไปเรื่อยๆเลยจนกว่ายอดขายจะได้ ห้าแสน เพิ่มขึ้นมานะ นะครับต่อเดือนนะเพิ่มขึ้นมา ห้าแสน ต่อเดือนเนี่ยนะครับนะสมมติของเดิมเราขายอยู่แล้ว ห้าแสน เห็นไหมเออก็ consult กับอาจารย์เห็นไหมให้อาจารย์ตรวจทุกอย่างอะนะอาจารย์ก็แนะนำทุกจุดอะนะไม่ว่าจะการทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะการตั้ง ad โฆษณาการคิด keyword นะนะการเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะนะครับการสร้าง funnel นะครับหรือการปรับกลยุทธ์ในการขายในแชทอะไรเงี้ยนะครับทั้งหมดเลยนะนะครับเนี่ยก็ประชุมกับอาจารย์เรื่อยๆอ่ะอย่างน้อยเดือนละครั้งแต่ปกติแรกๆก็ประชุมบ่อยหน่อยอาจจะประชุมทุกอาทิตย์เลยประชุมทีนึงอาจจะสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเพื่อมาควบคุมแบบเข้มข้นไงประชุมเนี่ยนะแบบเข้มข้นเนี่ยเพื่อทำให้มันเกิดยอดเพิ่มขึ้นมาจากที่เราขายอยู่แล้วของเดิมเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยควรจะต้องเพิ่มขึ้นมาสัก ห้าแสน เนี่ยต่อเดือนนะเราไม่ได้เพิ่มแค่ครั้งเดียวต้องเพิ่มทุกเดือนต่อเนื่องกัน นะห้าแสนนี่คือเริ่มต้นนะแต่ถ้าเป็นธุรกิจใหญ่เป้าอาจจะตั้งไปได้เลยจะเพิ่มขึ้นมาเดือนละล้านเพิ่มเดือนละห้าล้านเดือนละสิบล้านทำได้นะครับเนี่ยแต่งบโฆษณาก็ต้องเพิ่มตามนะเนี่ยจะให้ได้ยอดเดือนแบบเป็นล้านเนี่ยค่า ad มันก็ต้องเพิ่มตามเนี่ยมันจะมีงบในการ เนี่ยทำการตลาดในการซื้อ ad Platform ต่างๆแล้วก็มีงบในการทำคอนเทนต์ด้วยนะครับเนี่ยแต่อาจารย์เวลาให้ใช้งบไม่ใช่ใช้แบบสเปะสปะเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอาจารย์จะให้ใช้งบน้อยๆเลยเนี่ยประชุมกันครั้งแรกเนี่ยสมมุติยังไม่เคยแบบ เนี่ยมียอดมาก่อนเลยเนี่ยอาจจะเริ่มต้นได้แค่งบแบบถูกๆเลยวันหนึ่งอาจจะงบแค่ห้าร้อยบาทเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบไต่งบเนี่ยค่อย scale ad นะค่อยต่อยงบเพิ่มพอห้าร้อยแล้ววัดผลแล้วมันได้กำไรได้จริงเนี่ยนะเนี่ยค่อยเพิ่มงบจากวันละห้าร้อยไอ้ห้าร้อยนี่คือต่อวันเนี่ยนะค่อยเพิ่มงบเป็นวันละพันวันละ สองพัน วันละ ห้าพัน วันละหมื่นนึงนะครับปกติถ้าจะยอดให้ได้เดือนหนึ่งหลายล้านเป็นสิบล้านเนี่ยนะปกติงบต่อวันก็ต้องเป็นหมื่นอยู่แล้วนะแต่ไม่ได้ยิง ad ในใน Platform เดียวนะยิง ad ในหลาย Platform นะครับนะถ้างบวันละหมื่นเนี่ยไปยิง ad ใน Platform เดียวเนี่ยนะมันก็จะไปมูลค่า ad แพงโดยใช่เหตุกลุ่มคนก็กลุ่มคนเดิมๆนะครับนะถ้าจะกระโดดงบวันเป็นหมื่นต้องยิง ad หลาย Platform นะงบบางส่วน Google Search Ad งบบางส่วน YouTube Ad งบบางส่วนนะครับ TikTok Ad อย่างเงี้ยนะนะครับ Facebook Ad อย่างเงี้ยกระจายกันไปนะครับ นะแต่เริ่มจากงบน้อยๆนะแล้วก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะสเกล นะยอดให้มันได้เยอะ นะหรือต้องใช้งบเยอะวันเป็นหมื่นเนี่ยนะนะบางธุรกิจมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นธุรกิจแบบรับผลิตอย่างเงี้ยบางทีมันมีกำลังในการผลิตจำกัดนะงานบริการบางทีมันก็มีงานบริการรับได้จำกัดรับได้แค่นี้เต็มแล้วเดือนนี้ก็ต้องปิดแอด นะครับเราก็ใช้งบให้เหมาะสม นะแล้วที่สำคัญมากคืองบต้องวัดออกมาเป็นตัวเลขเห็นไหมแล้วคำนวณออกมาเป็นกำไรได้จริงถ้ามันได้กำไรเมื่อไหร่ค่อยเพิ่มงบ นะครับถ้าประชุมกับอาจารย์ไปแล้วเนี่ยทำการบ้านที่อาจารย์ให้ไปแล้วเนี่ยนะวัดผลออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นเลยว่ามันกำไรชัดๆเนี่ยค่อยเพิ่มงบนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆจะมาให้เพิ่มงบเลย นะครับ เป้าหมายคือกำไรนะเป้าหมายไม่ใช่เรื่องยอดขาย ยอดขายเยอะแต่กำไรนิดเดียวหรือแทบจะไม่ได้กำไรไม่เหลือในนี้ไม่มีประโยชน์นะครับนะสำคัญคือกำไรต้องมาก่อนนะครับ